Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ยู เอส Group เซียงกงนะคะ แน่นอนเลยนะคะ กลับมาเจอกับร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ ก็ต้องมาพบกับรถประกอบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะออยขอพาทุกท่านนะคะ มาชมรถประกอบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถมิตซูเครื่องหกสูบค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมารีวิวเยอะมากๆนะคะ รีวิวบอกว่ารถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันยืนหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้เก่าเขาใหม่เราค่ะ เหมาะกับคนที่งบน้อยนะคะ แล้วอยากได้รถไปใช้งานเองนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ อยากจะได้รถไปค้ากำไรงามๆนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ มีการจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ไปพร้อมเอกสารอินวอยซ์ค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถทั้งคันแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ รถคันนี้นะคะ จอดรอลูกค้าอยู่ที่ ยู เอส ลพบุรีนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ สามารถทดลองขับได้นะคะ รถคันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะคะ พร้อมขับนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้าไปได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปต่อไปออยจะพาไปชมรถที่ไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.